สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่องดากอนมัง สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวนะครับฟาร์มนกนะครับที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับก็ใกล้ๆที่ทำงานของเรานั่นเองนะครับเป็นบ้านของพี่กบนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่กบกันนะครับตอนนี้ก็ได้มาถึงที่บ้านของพี่กบแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผมไปครับไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่หน้าบ้านของพี่กบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่กบกันดีกว่าข้างในนะครับไปเลยครับไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กบพี่กบอยู่ไหมครับ
พี่กบอยู่ค่ะ
อันนี้คือ
นี่แหละค่ะพี่กบ
นี่พี่กบเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือพี่กบนะฮะ ขอถามนิดนึงครับพี่กบ
ว่า
สไตล์ในการแต่งตัวเนี้ยคือได้มาจากไหนครับเนี่ย
จริงๆแล้วมัน มันเบื่อไงอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันเบื่อ
อยู่บ้านเฉยๆแล้วเบื่อ
ใช่เราก็เลยว่าเอ้ยทำไงดีแต่งตัวธรรมดาเดี๋ยวนกไม่ค่อยจำ
อ่ะฮะ
เราก็เลยแบบนี้จัดเต็มเลยใช่
จัดเต็มเลย ขอถามนิดนึงครับก่อนหน้านี้พี่กบทำอาชีพอะไรครับผม
ว่า จริงๆแล้วเอ่ออยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ที่พิจิตรนะฮะเพิ่งกลับมาอยู่พิจิตรได้ปีเดียว
อยู่กรุงเทพอ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ทำงานก็จะเป็นไกด์
เป็นไกด์
แล้วก็เป็น เอ็ม ซี พิธีกร
ว้าว
แล้วก็เป็นนางโชว์แล้วก็เป็นแดนเซอร์
แดนเซอร์ด้วยนางโชว์ด้วยก็เลยมีชุดจัดเต็มขนาดนี้
ใช่ เนี่ยแหละค่ะชุดเต็มขนาดนี้
ทุกวันในการเลี้ยงนกก็คือจะแต่งตัวแบบนี้เลยครับ
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน
แล้วแต่อารมณ์
อืมถือว่าเป็นแบบแปลกใหม่แล้วก็ไม่มีใครเหมือนใช่ไหมแบบนี้
อ่า ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครด้วยใช่นะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าแต่งตัวได้สวยจัดเต็มมากเลยนะ
ใช่
ปกติแต่งตัวเลี้ยงนกอย่างนี้มีการเต้นโชว์นกไหมฮะหรือว่าแต่งตัวสวยๆเลี้ยงนกอย่างเดียว
ก็บางทีก็เนี่ยเข้าไปในกรงเปลี่ยนน้ำบ้างเปลี่ยนอาหารบ้างอะไรบ้าง
อ่า ก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลย
นะฮะ เกือบทุกวันใช่เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนไงเนาะ
เกือบทุกวันเนาะอืม ครับอันนี้เป็นลูกนก
อันนี้เป็นลูกนกลงรางนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
อืม ครับ อือหืออันนี้มีคนสั่งหรือว่ายังไงครับพี่กบ
ป่ะอันนี้เอาออกมาป้อน
ออกมาป้อนด้วย
ใช่เอาออกมาช่วยแม่เขาป้อนไม่งั้นถ้าไม่ป้อนเดี๋ยวไม่รอดเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนด้วยช่วงนี้เนาะ
อ๋อ ใช่ครับ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่กบพาชมนกนิดนึงครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างแล้วหลักที่เลี้ยงนี่เป็นนกอะไรนะหงส์หยก
ส่วนมากจะเป็นหงส์หยกหมดเลยเพราะว่าไม่สามารถเลี้ยงอย่างอื่นได้เพราะดูจากรอบบ้านแล้วก็ถ้าเลี้ยงอย่าง
หงส์หยก ครับ บ้านติดกันหมดเลย
ใช่หมู่บ้านติดกันหมดเลยก็จะเลี้ยงนกเสียงดังไม่ได้นะคะก็เลี้ยงแต่หงส์หยกเพราะว่าแค่นี้ก็ก็ดังแล้วนะแค่นี้ก็ดังแล้ว
อืม ก็คือ ใช่อะ แต่ก็ยังพอได้แต่ถ้าเกิดเป็นพวก sun conure อะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะดังมากๆเลยนะ
ใช่ไม่ได้เลยซันซันไม่ได้เลยเคยคิดจะเอาเข้ามาเหมือนกันแต่แบบ
ครับ
พอฟังจากเสียงแล้วก็อย่าเลยดีกว่า
อืมโอเคเดี๋ยวให้พี่กบพาชมนิดนึงครับอยู่ตรงไหนบ้าง
ได้เลยอันนี้อันนี้เอาเอากรงนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เป็นกรงเป็นกรงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดเลย
เอาของนี้ก่อนอ่า อันนี้เลี้ยงมาปีกว่าเหมือนกันเหรอครับอันเนี้ยหรือว่าเลี้ยงมา
ประมาณปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งใช่นะครับต้องเข้าไปด้านใน
ปีหนึ่ง อ่าโอเค
มี safe นิดนึง safe นิดนึงเชิญเลยค่ะ เข้ามาด้านในได้นะคะ
ตากล้องเชิญเข้ามาฮะ
ส่วนมากก็จะเป็นนกสีหวานกับ
ครับ
หน้าเหลือง
อืม
ใช่เพราะเป็นคนชอบนกสีหวานแล้วก็พวก spangle ชอบมาก
เป็นแฟนตาซีเลยเนี่ยนะสีสวยมากอืม
ใช่ชอบแบบแฟนซีหมดเลยเราไม่ค่อยเก็บ normal เท่าไหร่ก็ถ้าลูกเป็น normal ก็จะขายหมดเลย
normal นี่เป็นพวกเขียวธรรมดา
ใช่เขียวธรรมดาเหลืองธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เหลืองธรรมดาอะไรเงี้ยอืม
ก็จะปล่อยหมดเลย
ครับ
นะฮะก็ช่วงนี้ก็จะมีพวกหน้าเหลืองสีหวาน
อืมจะสวยมากเลย
ใช่
ปกติพี่กบขายไหมฮะ
ปกติอ่าส่วนมากจะแบ่งจะแบ่งให้คนที่อยากเลี้ยงจริงๆซะมากกว่าเพราะว่าถ้าแบบเป็นขายเหมาเลยเราไม่ค่อยเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้ขาย
ก็แบ่ง อืม ไม่ค่อย
ใช่นะฮะเราก็จะขายว่าว่าคนนี้อยากเลี้ยงเราก็จะแบ่งให้คู่หนึ่งสองคู่อะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะคะ
อ๋อ แบ่งนี่คือก็ให้ฟรีไปเลี้ยงกันเลยอย่างนี้เลยเหรอครับ
ก็ราคาเบาๆ
ราคาเบาๆอ๋อ
ราคาพี่น้องก็คือตลาดครึ่งหนึ่งเลยอ่ะง่ายๆนะคะเพราะแบ่งกันไป
ราคาพี่น้อง อ๋อ ครับอืม
รู้จักกัน
ก็ถึงว่าเนี่ยคือแบบเยอะมากๆเลยก็คือเก็บไว้ค่อนข้างเยอะมากนะอันนี้แค่โรงเรือนแรกนะทุกคนนะก็คือแบบ
เยอะ ใช่อันนี้เป็นเล็กๆตอนแรกกรงนี้
ประมาณ กี่คู่ครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นกรงรวมนะ
กรงรวม
จริงๆตอนแรกเป็นกรงรวมแล้วบอกว่า
เป็นกรงรวม
นกมันตีกันเราก็เลยแบ่งคู่ดีกว่า
อ๋อ แบ่งคู่ดีกว่า
ในนี้ประมาณ ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าคู่ในนี้ยี่สิบกว่าคู่
อาหารหลักๆที่พี่กบให้ก็จะเป็นธัญพืชเหรอครับ
พวก millet แล้วก็ธัญพืชรวมข้าวเปลือกแล้วก็เป็นข้าวไร
มิลเลต ครับ อืม อืม
อ่าเสริมเข้าไปนะคะ
อย่างอย่างน้ำน้ำแดงๆนี่คือเสริมโปรตีนวิตามินเหรอครับ
ไออะไร เป็นวิตามินไอบีไอบีสิบสองอะไรสักอย่างอะนะฮะ
เป็นวิตามิน ก็คือให้ทุกวันเลย
ให้วันเว้นวันถ้าช่วงนกไข่ก็จะไม่ค่อยได้ให้
อืม ครับ
นะฮะเราก็จะให้วิตามินอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อถึงว่านกสมบูรณ์แข็งแรงดีมาก
ช่วงนี้ก็
นะครับ
ตอนนี้ลูกเยอะมากลูกลูกเยอะมากเลยในรัง
ทุกรังเลยเหรอครับ
เกือบเกือบทุกรังอันนี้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 คู่โปรดคู่โปรดอันนี้คู่โปรดใช่
โอ้โห ผู้โปรดดูสีสวยมาก
แล้วก็อันนี้ก็นี่เพิ่งเอาขึ้นทำนี่ก็ลูกเต็มรังไปหมดเลยแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
อันนี้ขึ้นทำล่าสุด
ครับ
อ่าอันนี้ลูกแบบ
อันนี้จะเป็นเทาหน้าเหลืองก็สวยมากเลย
ใช่อันนี้เทาหน้าเหลือง เขาจับกันเองในกรงรวมก็เลยอะลองลองเอาเข้ากับ spangle ดูเผื่อ
ครับ spangle นี่คือยังไงครับ
ปีกมันก็จะดูจะดูที่ลายปีกนะฮะลายปีกมันก็จะเป็น
อ๋อลายปีกก็จะแบบอ่อนๆนี่เหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับนก normal นะครับถ้าเป็น normal ก็จะเป็นพวกอ่า
อืม ปีกดำ
อ่าใช่ปีกดำ
อืม
นะครับเป็นคนที่ชอบนก spangle มากสังเกตดูว่าจะเยอะมากที่บ้าน
ใช่ใช่สวยสวยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นหน้าเหลืองเนาะหน้าเหลืองก็จะสวยอะเพราะว่าปกตินกทั่วไปมันก็จะเป็นหน้าขาวๆอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่หน้าเหลือง ใช่ค่ะหูตอนแรกที่เริ่มเลี้ยงแรกๆอ่ะ คว้านหาซื้อนกทุกจังหวัดเลยนะ
ครับ
แล้วก็จะแบบไปใกล้เคียงพิษณุโลกสุโขทัย
อ่า
อ่างทองนครสวรรค์
อันนี้ก็เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์เนาะ
ฮอลแลนด์แท้แต่บางตัวก็ผสมมา
อ๋อฮอลแลนด์แท้ ผสม
ผสมอังกฤษแต่ยังไม่ถึงกับอังกฤษ
อังกฤษก็คือโครงสร้างเขาจะใหญ่อืม
ใหญ่ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ไม่ได้เอาอังกฤษมาเลี้ยงมั้งครับ
ไม่ได้เอาเขาบอกว่าออกลูกยากอ่ะเราก็เลยแบบ
ใช่ครับทำยาก
เพราะว่าคลิปทุก YouTube เนี่ยดูหมดแล้วทุกคลิปเขาบอกว่าอังกฤษทำค่อนข้างทำยากเราก็เลยแบบเออเราเลี้ยงแบบสนุกสนุกสวยงามดีอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ใช่ ทำทำยาก ทำยากมาก ใช่ ผมว่าอันนี้มันสวยมากเพราะว่ามันมันสามารถทำได้หลายสีเนาะหลากสี
ใช่
ทีนี้แบบนกหงส์หยกก็คือกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเพราะมันค่อนข้างที่ทำสีแบบสวยงามเป็นแฟนซีเลย
ลุ้นนะคะบางทีพ่อแม่สีเทาลูกออกมาสีเหลืองสีเขียวอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่
กำหนดไม่ได้เลย
อืม มันเป็นแบบเคล็ดลับเฉพาะของนกหงส์หยกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกรงอื่นกันบ้างดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญเลยค่ะเชิญอีกอีกหนึ่งกรง
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกกรงหนึ่งนะครับอันนี้มีบ้านด้วยบ้านนกพิจิตรนะเป็นป้าย
ใช่
ทำสวยงามมากนะครับ
ทำเองอะเนี่ย
ทำเองด้วย
เป็นกระเทยต้องทำเองได้หมด นะฮะ
<laughs> ทำทุกอย่างจริงๆ
ทำทุกอย่างกงก็ทำเอง
นะครับ ผมก็ทำเอง
กงก็ทำเองไม่ต้องจ้างก็มีพ่อมีน้องช่วยกันทำใช่
ช่วยกันทำหมดเลยไม่ได้จ้างใครเลยเป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะรายได้ก็อยู่ในครอบครัวไม่ไปไหน
ไม่จ้างค่ะไม่จ้าง ใช่ค่ะ ไม่คนเดียว
คนเดียว
ไม่ไม่แบ่ง
<laughs> อ่าไม่แบ่งพ่อไม่แบ่งน้องเลย
แต่ว่าพวกข้าวของข้าวหาเนี่ยค่ะของพ่อ
อ๋อ พ่อออกให้เรา
เรายืมก่อนยืมก่อนยืมก่อน
<laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกัน
อ่า ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่า
ใช่อันนี้เป็นคู่แรกของบ้านเลย
คู่แรกของบ้านเลยอายุ
ใช่
ปีกว่า
ประมาณปีปีปีหน่อยๆเพราะว่าอันนี้เป็น คือเห็นว่าเขาเป็นแฟนซีไงแฟนซีก็จะสวยนิดนึงใช่
ครับ มันจะสวย คือปกติไม่ค่อยเห็นนกที่มันแบบเนี่ยที่มันเหลืองๆฟ้าๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นขาวฟ้า
ขาวฟ้าถ้าเป็นอันนี้ต้องเป็นแม่เขา
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะถ้าเป็นอันนี้ตัวตัวตัวแม่เขาจะเป็นขาวฟ้า
อ๋ออันนี้เขาไข่
อันนี้กำลังมีไข่อยู่ใช่ที่มีไม้หนีบนี่คือไข่ทุกกรงนะ
อ๋อถ้าสมมติว่าเราไปกวนเขาเนี้ยเขาจะจะนั่นไข่อะไรอย่างงี้ไหมเหมือนทำลาย
อ่า ไม่นะเพราะว่า จะเปิดตอนเช้าหนึ่งรอบแล้วก็ตอนเย็นหนึ่งรอบ
เราก็สามารถเปิดดูได้ทุกวันเลยไม่เป็นไรอืม
ได้ได้ได้แต่ว่าเราต้องแบบนิดนึงเนี่ยอย่างที่มีไม้หนีบเนี่ยคือจะมีไข่กับมีลูกหมดเลย
ครับ ตัวผู้กับตัวเมียมันก็แตกต่างกันชัดเจนเนาะ
ใช่
ตัวผู้ก็คือจมูกสีฟ้า
สีฟ้าตัวเมียก็สีขาว
อืม แล้วอย่างไข่เขาไข่ประมาณกี่วันครับพี่กบ
ก็ พอเขาเริ่มผสมพันธุ์กันทับกันเราก็รอเลยลุ้นเลยไข่ใบแรกแล้วเขาก็จะไข่วันเว้นวัน
อืม
นะคะวันเสร็จแล้วก็เว้นไปวันหนึ่งแล้วก็มาไข่อีกทีหนึ่งแล้วก็เวลาฟักเขาก็ประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบวัน
เจ็ดถึงยี่สิบวันอืมเราลุ้นได้เลย
นะรอลุ้นได้เลย ใช่
เขาก็จะทยอยออกกันตาม
ใช่ค่ะ
ตะวันที่ไข่เนาะ
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชอบมากเพราะว่ามันเป็นสีหวานไงเราเป็นคนชอบสีหวาน
ครับ
อ่ะนี่อันนี้ดูพ่อแม่อ่ะออกมาลูกออกมาสิออกมา
เราเป็นผู้หญิงสวยๆเราก็ต้องเลี้ยงนกสายหวานใช่ไหมครับอืม
ใช่ ถูกต้องค่ะนี่อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งชอบมาก
สีสีแปลกมากตัวเนี้ยสี
ใช่อันนี้คือนกที่
แต่ผมเห็นอยู่แอบเห็นอยู่ว่ามันมีตัวไอ้ไอ้คู่เนี้ยสวย
อันนี้คือลี
อืม
อันนี้ก็เป็นนกที่บ้าน
แปลกไอ้ตรงปีกเขามันจะแปลก
ใช่ค่ะอันนี้ recessive นะคะ
ๆมันหลากหลายสีมากมันมีชื่อเรียกไหมฮะอย่างเงี้ยแต่ละสีอะ
ก็ มีนะ ใช่มันก็มีพวก opaline ใช่ไหมแล้วก็
อ๋อ
spangle แล้วก็แต่ส่วนมากนกที่นี่ไม่ค่อยมีนกแพงเป็นนกธรรมดาหมดเลยพวกแพงก็จะเป็นพวก fallow อะไรพวกนี้ใช่ไหม
โอ้แต่สีสันสวย โปโลคือพวกตาแดง
พวกตาแดงใช่ที่นี่แปลกอย่างหนึ่งถ้าออกมาเป็นตาแดงไม่เคยรอดเลย
อืม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันยีนมันอ่อนแอกว่าใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นยีนที่มันด้อยกว่าเพราะว่าออกมาเจ็ดตัวก็ไม่รอดเลย
อืม ไม่รอดเลย
ใช่ที่นี่จะไม่มีนกตาแดงก็จะมีถ้ามีก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เลยใช่
อืมแต่ลูกออกมาก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้
โอ้แปลกเหมือนกันนะน่าจะทำยากเกี่ยวไหมฮะ
ใช่
ก็ส่วน
ไม่เกี่ยว มันก็ไม่ยากนะเพราะว่าบางทีเราไปซื้อพ่อแม่มาเราไม่รู้ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่า ปู่ย่าตายายเขาเป็นอะไรเขามาจ่ายลูกตาแดงที่บ้านเราไงแต่ก็ไม่รอด
อื ม ครับ
อ่า
อืม แล้วถ้าวันไหนที่เราไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มานกจะจำเราได้ไหมฮะ
ไม่เห็นมันก็ตีปีกกันปึ๊บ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 เหมือนตกใจค่ะแต่อย่างเงี้ยเห็นป่ะเงียบเลย
มันก็ จริงเลยครับมันก็กลัวแต่ แต่เนี่ยเงียบเลยไม่ตกใจ
ใช่ไม่ตกใจเงียบสุดฤทธิ์
อืมแสดงว่าสุดยอดจริงๆเพราะเขาน่าจะชินกันแบบนี้มากกว่านะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ต้องแต่งตัวทุกวัน
โอ้ไม่ไหวค่ะร้อน แต่ว่าเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้
แล้วแต่ละวันนี่ชุดแตกต่างกันไหมฮะหรือว่า
แตกต่างกันห้ามซ้ำกัน
โอ้โหมีกี่พันชุดครับเนี่ย
จริง จริงๆอะชุดอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ใช่อันนี้เราอันนี้อันนี้เอาเท่าที่ได้ก่อน
ว้าว เอาที่ได้ก่อน
ใช่เพราะว่ากำลังให้น้องส่งมา
ครับ
ให้น้องส่งมาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อย
อ่าทุกคนที่อยากจะรู้ว่าพี่กบแต่งตัวยังไงก็สามารถไปติดตามเพจเขาได้นะฮะมีเพจไหมฮะ
ๆมี Facebook Facebook
เป็น Facebook เลยชื่อเฟซว่าอะไรครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้
ใช่ อ่าเฟซชื่อ Day of Day
Day of Day
ใช่ค่ะ
นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนกหงส์หยกเนาะก็สามารถไปติดตามเฟซของพี่กบได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกรงอื่นกันต่อนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไป
เรายังไม่ปิดแค่นี้นะฮะเราต้องให้อยู่กับคนสวยนานๆนะฮะ
<laughs> ได้แล้ววันนี้วันนี้โชคดีนะเพราะว่าวันนี้แต่งตัวเนี่ยจะไปเดินตลาดด้วย
จะไปเดินตลาดชุดนี้ด้วยเหรอครับ
จะไปซื้อข้าวโพด
โอ้โห
ไปซื้อข้าวโพดให้นกวันนี้มาวันนี้ต้องให้ข้าวโพดเพราะว่ากะเพราให้ไปแล้วเมื่อวาน
ครับ อืม
ไปชุดนี้แหละ
ไปชุดนี้เลย
ชุดนี้เลย
สวยงามครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวโพดให้นกกันนะคะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ว่าแม่ค้าจะจำเราไม่ได้แน่ๆเชื่อเหอะ แม่ค้าจำไม่ได้แน่ คุณแม่ข้าวโพดค่ะ
ได้ค่ะ โหสวยจังเลย
อ้าวไม่ได้หรอกวันนี้ต้องมาแปะ
ได้
ตามมาค่ะมีค่ะมี เอาตรงนี้แหละเอาไม่เยอะ นี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไปให้นกกันค่ะนะคะวันนี้เจ็ด เจ็ดฝักพอไหม พอ เอาแค่นี้ค่ะ โอเคนะคะเราซื้อข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับไปให้นกกันนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้เป็นกรงรวม
อ่า องค์รวม
ใช่คือนกตัวไหนที่เขา ไม่ได้จับคู่กันก็ให้เขาจับคู่กันเองนี้เลย
ก็อยู่ในนี้เลยเขาก็ไข่ในนี้
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เพิ่งเอาออกมา
อันนี้จะเป็นรังมะพร้าวซะส่วนใหญ่
รังมะพร้าวค่ะใช่ลองลองก่อนอันนี้คือเป็นนกเพิ่งขึ้นทำแต่เขาก็ไข่แล้วนะไข่หมดเลย
อื ม อย่างนกหงส์หยกเนี่ยเขาจะชอบไข่ในรังมะพร้าวหรือว่ารังไม้มากกว่า
ถ้าเป็นธรรมชาติต้องเป็นรังมะพร้าวแต่เราก็ไปฝึกให้เขาเอ่อ เข้ารังไม้ดีกว่าเพราะว่า
รังไม้มันจะ control ได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ใช่มันจะไม่ทับลูก
อืม
ใช่ไม่ทับลูกตัวเองตายด้วยนะคะ
ในเรื่องของความสะอาดก็ทำได้ง่ายกว่า
ง่ายกว่าค่ะ
รังมะพร้าวนี่คือถ้าเกิดคอกหนึ่งคือเราต้องทิ้งเลยไหมหรือว่าเปลี่ยนใหม่เลยไหมหรือว่าทำความสะอาดเอา
อันนี้พอเดี๋ยวพอจบจากเซตนี้แล้วอ่ะก็จะใช้เปลี่ยนไปรังไม้แล้ว
ครับ
อ่า
อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นกรงรวม
ใช่ค่ะอันนี้นี่เหลือเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเอาเอาไปขึ้นทำหมดแล้ว
สวยงาม เอาไปขึ้นทำหมดแล้วอืมต้องขยายเพิ่มอีกนะครับเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ โอ้พอก่อนค่ะพอก่อนตอนนี้
พอก่อนเหรอ อันนี้ก็เป็นกรงรวมเหมือนกันเหรอครับ
อันนี้เป็นลูกนกค่ะอันนี้เป็นลูกนก
ลูกนก
ที่เพิ่งลงรังมา
ลงรังอืม
ใช่ลงรังตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสามสามเซต
ตัวนี้ก็ยังดูเพศไม่ออก
น่าจะยังไม่ออก อุ้ยตายแล้ว
ที่จมูกเขาจะดูเหมือนกัน
ชุดได้เลยแต่เวลาวิวับเลยนะคะ
วิบวับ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 มากเลยนะฮะทีนี้นกตกใจไหมครับไม่ตกใจเนาะ
ไม่เห็นมาดูเงียบเลยเห็นไหม
อ้าวเงียบกริบเลย
ใช่อันนี้ก็เป็นประมาณอันนี้ประมาณสองเดือน
ครับ
อันนี้ประมาณสองเดือน
สองเดือน
ใช่
อ่าอันนู้นนะฝั่งนู้นนะครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นนกที่จะเก็บขึ้นทำเหมือนกันอันนี้ก็ประมาณสามเดือนแล้ว
อืม
ใช่อันนี้ก็ชอบสีหวาน
คือเราก็คัดไว้หมดแล้ว
ๆคัด ก่อนที่จะมีคนแบบมีคนทักเรามาขอซื้อเราอย่างเงี้ยเราก็จะว่าเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่ามีหรือเปล่า
ครับ ครับ
เราต้องมาดูนกเราก่อนแล้วอันไหนถ้าเราแบ่งปุ๊บเราก็จะ
อืม
คัดออกมาให้เขาเลือกอีกทีหนึ่ง
อื
อ่า
มแล้วสมมติว่าเขาอยากได้เลยตัวนี้สวยมากๆเลยแต่พี่กบห่วงเนี่ยทำไงครับจะขายไหม ก็
เคยโดนป้ายยาครั้งหนึ่งนะ
ก็ขายไปเลย
ใช่แล้วพอเขาเอาไปเสร็จแล้วก็มานั่งแบบนั่งนอยตัวเองว่าเสียดาย
อ๋อ
ขายไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือราคาก็คือราคาปกติหรือว่า
ใช่ก็แบบ คู่ละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่แล้วแต่ความสวยใช่เพราะว่าถ้าไปเจอตามร้านอย่างเงี้ยเนาะเรารู้กันอยู่
โอ้โหก็ไม่แพง หกเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรก็เยอะมันจะแพงกว่านี้
ใช่แต่ว่าที่นี่ก็จะแบบ แบ่งให้แค่แบบร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าอยากเลี้ยงจริงๆนะเราจะถามก่อนเลยว่าเอาไปเลี้ยงเองหรือว่าเอาไปขายต่อ
อื ม ครับ ครับอืมแต่ถ้าขายต่อเนี่ยเราก็ต้องขายอีกราคาหนึ่งไปเลยเพราะว่าเขาเอาไปขายไง
ใช่ ใช่
แต่เอาไปเลี้ยงแบบสวยงามอะไรเงี้ยเนาะคือแบบก็แบ่งๆกันไป
เขาก็ จะทักมาแหละว่า เหมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราพอใครแบบทักมาว่าเหมาเท่าไหร่นี่เราก็จะบอกว่าเอาตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะแต่จริงๆแล้ว
อืมเพราะส่วนใหญ่เหมาคือเขาจะเหมาไปขาย
เนี่ย ในบ้านแล้ว ไปขายต่อใช
ขายต่ออ๋อ่ ครับผมก็จะเป็นพวกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเป็นร้านขายสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะเป็นเรื่องขายสัตว์ซะมากกว่าใช่ค่ะ
อืม ครับ ก็คืออ่ะสมมติว่าหมดโควิดโควิดซาแล้วพี่กบก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อหรือว่าอยู่ที่บ้านเลี้ยงนกอย่างนี้ไปเลย
ก็ช่วงแรกที่เป็นระลอกแรกเลยอ่ะครั้งแรกเลยก็คือจะไปกลับ
ครับ อ๋
ถ้ามีงานเราก็จะขึ้นไปกรุงเทพเราก็จะให้น้องคอยดูเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารให้
อ อืม ครับ ครับ
นะฮะแต่พอช่วงแบบระลอกสองระลอกสามระลอกสี่นี่คือไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยอยู่ยาวเลย
อยู่อยู่นี่ดีกว่า
ใช่ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้วเนี่ย
เนาะ ก็คือค่าใช้จ่ายของเราก็คืออยู่บ้านเราเนาะก็คือเป็นสร้างรายได้ที่แบบมันมันหาได้โดยแบบไม่ต้องไปไปเสี่ยงกับโควิดเนาะอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เราทำขึ้นมา
ใช่ จริง เพราะว่าเพื่อนที่กรุงเทพก็โทรมาเมื่อไหร่พี่กบจะกลับมากรุงเทพอะไรเงี้ยบอกโอ้คงยากแล้วแหละเพราะว่ามันช่วงนี้กรุงเทพแบบแรงสุด
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหม
น่ากลัวตอนนี้มันก็มามาเกลับถึงบ้านเราแล้วเราต้องป้องกันตัวนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยใส่แมสนะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตให้พี่กบเปิดหน้านิดนึงนะฮะสวยๆงามๆเพราะพี่กบก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็อยู่ในแถวนี้ก็อยู่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวไม่สวยใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวไม่สวย ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ก็อยู่แต่ในบ้าน
อยู่ในบ้านใช่เพราะว่าจะเป็นพวกเอ่อทำกับข้าวก็จะเป็นพวกน้องให้น้อง
ครับ ใช่เพราะว่าอยู่บ้านเขาก็แต่งตัวสวยๆงามๆอยู่อย่างเงี้ยแต่บ้านเนาะ
ทำ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไปดูในเฟซอาจจะแบบมีหญิงมั่งชายมั่งหญิงมั่งชายมั่งนะฮะ
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้หมดเลยนะ
<laughs> แนวนี้หมดเลย
อ่า
ใช่แนวนี้หมดเลย
อืมเดี๋ยวก็จะไปให้ขึ้นภาพให้ดูนะทุกคนว่าพี่กบเขาแต่งตัวยังไงบ้างนะทุกคนนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็อ่าเดี๋ยวให้พี่กบฝาก Facebook ก็ก็ฝากไปแล้วเนาะก็คือ
ค่ะ
Face Day Off นะฮะ
Day off day
Day off Day นะครับมันมันแปลว่าอะไรฮะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ชอบเลยครับ
ชอบ
ชอบอืม
ใช่แบบมีคนเคยเรียกปกติถ้าอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ
จะใช้ชื่อเดย์
ครับ
แต่พอมาอยู่เนี่ยจะใช้ชื่อกบ
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปทำทัวร์เนี้ยจะมีอีกถึงชื่อ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องลิลลี่
น้องลิลลี่นะฮะกำลังจะถามอยู่ว่าถ้าเกิดไปทำงานเนี้ยจะชื่อกบจริงๆเหรอไม่ใช่น้องน้องน้องลิลลี่นะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะชื่อน้องลิลลี่ค่ะ ใช่
อืม
นี่วันนี้ลงทุนโกนหนวดเลยนะปกติไม่ได้โกนหนวดนะ
โกนหนวด ไม่โกนหนวดด้วย
ปกติไม่โกนก็
ไม่โกนแล้วแต่งหน้าไหมฮะ
ก็บอกไม่ไม่แต่งมั่งไม่แต่งมั่ง
ก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะฮะทุกคนนะแบบชอบแต่งหน้าในการเลี้ยงนกเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับหนึ่งเดียวในโลกเชื่อได้อย่างนั้น
ไม่มีใครเหมือน ใช่ เดี๋ยววันนี้กะว่าก็จะบอกแล้วเดี๋ยวไปเดินตลาดไปซื้อข้าวโพด
เดินตลาดด้วยอือ
ดูซิว่าดูไม่คงไม่มีใครมองหรอกเนาะ
ผมไม่มีใครมองหรอกครับผมว่านะ ข้าวโพดคงจะขายดีมากๆเลย
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมเนาะเป็นเป็นฟาร์มมันก็ไม่ถึงกับฟาร์มก็คือเป็นก็คือเราเลี้ยงนกด้วยความสุขของเราเนาะมันเกิดจากค่วามสุขความชอบความรักก็สร้างมาเป็นอาชีพเนาะแล้วก็เจอพิษโควิดด้วยก็เลยมาทำเป็นอาชีพที่แบบสร้างรายได้ให้กับเราแต่ส่วนใหญ่
ไม่เดินก็ฟาร์ม ใช ใช่ค่ะ
พี่กบก็จะขายในราคาที่แบบเออกันเองเนาะไม่ค่อยได้แบบว่าฉันจะต้องขายแล้วแบบโหฉันรวยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
กันเองค่ะกันเองกันเอง เอาแค่ค่าอาหารก็พอ
ใช่ครับอืม
นะเอาแค่ค่าอาหารก็พอ
เรา
เพราะว่าก็ขนาดว่าไม่ถึงร้อยตัวก็ ครึ่งเดือนก็กระสอบหนึ่งนะ
โอ้โหเพราะว่าหงส์หยกเป็นนกที่ กินเยอะมาก
กินเยอะแล้วเราไม่ค่อยได้แบบบางคนบอกว่าให้ให้หญ้าให้อย่างเงี้ยเราไม่กล้าให้ไงเพราะว่าเราเคยลองแล้ว
ๆครับ อ๋อ กะเพราเนี่ยให้กินไหมฮะอ๋อ
กะเพราให้เพราะกะเพราก็ปลูกเอง
อ๋อ
อ่าเคยเคยลงคลิปไปใน Facebook นะ
ครับ
ชุดเก็บกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
ชุดเกี่ยวกะเพรา
อ๋อนะฮะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาเก็บกะเพราให้นกกันนะคะบอกเลยว่ามันก็เป็นวิตามินต่อนกด้วยนะคะเราเก็บแบบยอดๆอันนี้ปลูกเองนะคะดูเลยนี่ปลูกเองกับมือนะคะ อ๋อ นี่ปลูกเองกับมือนะจ๊ะ เราเก็บเสร็จแล้วเราต้องล้างก่อนนะคะเพื่อความสะอาดนกจะได้ท้องไม่เสียด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างกะเพรากันค่ะ มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ อุ้ย มาจ้ะ ล้างกระเพรา นี่นะคะ และแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ล้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปให้นกกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เราไม่กล้าให้กินหญ้าเพราะว่าเราเคยให้กินแล้วก็ชักอยู่กับพื้น
ครับ อืม
เราก็เลยจากนั้นมาเราก็เลยไม่ให้เลย
บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าหญ้าที่เราไปเก็บนะเขามียามีอะไรไหมอะไรเงี้ยเนาะอ๋อโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆเลยที่ให้มาเยี่ยมชม
ใช่ค่ะ ใช่
ฟาร์มนกหงส์หยกนะฮะที่สวยนะครับไม่ใช่นกสวยนะฮะเจ้าของ
นะ ได้ค่ะ คนเลี้ยงคนเลี้ยงสวยใช่
คนเลี้ยงสวยมากๆเลย นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องดากอนมัง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ